ร้านดังทั่วทิศ Life Made ทั่วไทย Life Made Buddy วันนี้จะมาชี้เป้าร้านอาหารสัตว์เลี้ยงใกล้บ้านคุณ ที่เด่นและดังทั่วประเทศ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ภาคกลาง เมืองหลวงแห่งประเทศไทย ศูนย์รวมความศิวิไลย์กรุงเทพมหานคร Life Made Buddy ขอแนะนำร้านเพชรซาฟารีสาขาไอคอนสยาม กับคุณวัชระลิมตราจิต
สำหรับ Pet Safari เนี่ยจะเป็นร้าน pet shop สำหรับ Family เป็นร้าน pet shop ที่ผู้ที่จะมาช็อปเนี่ยจะได้ประสบการณ์แบบใหม่ๆ ซึ่งไม่มีมาก่อนในประเทศไทยเลย
ขอแอบบอกก่อนว่าร้านนี้โดดเด่นไม่เหมือนใคร มีบริการสำหรับสัตว์เลี้ยงครบถ้วน และมีสินค้ามากมายหลากหลายสำหรับคนที่รักสัตว์เลี้ยง ให้ได้เลือกซื้อเลือกช็อปกันอย่างจุใจ
เรามีทั้งสินค้าสำหรับสุนัขสำหรับแมวสำหรับกระต่ายสำหรับหนูนกนะฮะเรียกว่าแทบจะมีทุกอย่างเลย สามารถพาน้องหมาน้องแมวมารับบริการอาบน้ำตัดขนได้เลย นอกจากนี้แล้วเนี่ยเราก็จะมีคลินิกนะครับซึ่งมีคุณหมอมาประจำนะครับก็สามารถที่มาปรึกษาคุณหมอก็ได้ โดยตรงนี้เราบริการฟรีนะครับ
ไปทำความรู้จักร้านเพชรซาฟารีสาขาไอคอนสยามเพิ่มเติมกันเลยค่ะ
ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะฝากสัตว์เลี้ยงได้ ถ้าเกิดว่ามาแล้วเนี่ยอยากจะไปช้อปปิ้งแล้วก็ไปดูหนังไปทำผมอะไรเงี้ยก็ฝากสัตว์เลี้ยงไว้กับเราได้นะฮะถ้าอยากจะได้รับประสบการณ์ในการช้อปปิ้งแบบใหม่ๆนะครับขอเชิญมาที่ร้านเพชรซาฟารีที่ไอคอนสยามแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ที่ชั้น B1 นะครับบันไดทางลงจากห้างสยามทากาชิมายะนะครับ
ใครที่กำลังมองหาอาหารสัตว์เลี้ยงที่มีคุณภาพ ดูแลสัตว์เลี้ยงเหมือนกับคนที่เรารัก ก็มาหาซื้อ Life Made ได้ที่ร้านเพชรซาฟารีกันได้นะ หรือจะโทรสั่งซื้อที่ 1781 ส่งฟรีถึงหน้าบ้านก็ได้เหมือนกันนะ
ดูแลครบจบที่ Life Made